ทำอะไรคะ
ทำแซนด์วิช
ทำอะไรคะน้อง
ทำแซนด์วิช
ทำแซนด์วิชกันจะไปเดินเล่นสวนพุทธมณฑล ไปเดินเล่น เตรียมอาหารไปด้วย นี่นะแม่ครัว
โอ้ย
นั่นแม่ครัว หักหน่อยกระเด็นเลย
แม่ครัวเขิน
วันนี้มาบ้านน้องสาวนะคะ มาบ้านน้องสาว อยู่คนเดียว น้องสาวอยู่คนเดียว <laughs> กำลังจะออกกันนะคะ จะไปเดินเล่น พุทธมณฑล ไปทางไหน เดี๋ยวไปปิดประตูก่อน
แรงขับรถอย่างเดียว
พุทธมณฑล เอาอะไรประตูสอง
อ้าว อันนี้ไม่ออกได้ละจะได้นะเดินต้อง
เสียงเบาๆให้หน่อย โอ้มีแต่ดอกสีเหลืองนะ
อืม
ดอกสีเหลือง
เขาเรียกอะไรชมพูพันทิพย์อะเหลือง ชมพูพันทิพย์สีเหลือง
เนี่ยที่เอาไปปลูกบ้าน
มันมีสีชมพูเลยนะ
ตายเป็นหรือตายผมได้ถาม
นี่ก็ชมพูพันทิพย์เหมือนกันแต่พันธุ์สีเหลืองเหมือนกัน
นี่ ต้นนี้แหละที่ไปปลูกที่บ้าน
อืม สวยแต่
มีแต่สีเหลืองทั้งนั้นเลย โอ้รถเยอะเนาะ
อืม ใส่เขาให้จอดแถวนี้
สวย เหลืองอลามนะคะ
โอ้ตรงนี้สวยนะเนี่ยถ่ายเนี่ยเพราะว่าพื้นมันพรมสีเหลืองเดี๋ยวเข้ามาถ่าย
มาจะเข้ามาถ่าย มาถึงแล้วนะคะ มาถึงพุทธมณฑล นี่นะคะ พุทธมณฑล เดี๋ยวรอน้องสาวก่อน
เดินทางไหน
ไป เดินรอบองค์พระก่อน เดี๋ยวถ้าแดดร้อนจัดเราค่อยเข้าไปเดินในร่มต้นไม้หน่อย อันนี้แดดยังไม่ร้อน นี่นะคะ
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
เริ่มต้นเดินตรงนี้
ไม่ต้องถ่ายตลอดหรอกถ่ายแค่แวบๆพอ
ถ่ายแวบๆแวบ
เอาทำก็ครั้งนะถ่ายไอ้
ๆพอแล้ว
ไม่ถ่ายนะ
ทำไมเป็นเขียวๆองค์พระ
ไหน
ข้างบนน่ะ
อ๋อก็มันเป็นทองเหลืองแล้วก็เป็นตะไคร่จับไง
เป็นเขียวๆนานแล้วนะ ตรงนั้นน่ะสวย ไป เดินต่อ
ออกกำลังกายต่อ
เอ๊ะจะเปลี่ยนเป็นเดินอันไหนวะน้องนี่วะ เราก็หาไม่เจอว่าจะเปลี่ยนเป็นเดินอันไหน
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว ออกกำลังกายต่อ
สวยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
โอ้ยถ่ายสักหก
สวยมากเลย ย้อนแสง มาเดินตรงที่มีต้นไม้นะ เมื่อกี้แดดร้อน ตอนนี้มาเดินตรงนี้
ออกกำลังกายต่อ
ฮะ หอมดอกเนี่ยนี่ หอมดอกอะไรมั้ย
ของซาร่านี่แหละ
เหรอ หอมหอมโอ้จริงๆด้วย
ออกกำลังกายต่อ
ดอกเขาเนี่ยแหละหอม
หอมดอก
หอมยากมาใกล้ๆยิ่งหอมใหญ่เลย
หอมดอกสาระนี่หอมเหรอ
หอมมาก หอมไหม
มีผึ้งหรือเปล่า
หอมมาก
หอม นี่ไง
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
สวย
สวยมาก
ดอกสาระนะคะ สาระดีนะ ดอกสา
ถูกว่าต้นสาระคือต้นเนี่ย
ต้นสาระ ดูดอกเขา มันมืดอ่ะ มันมืด
เดี๋ยวถ่ายใหม่
โอ้สวย สวย มีเยอะเลย หอมนะ บอกเกี่ยวเอ๊ะหอมดอกอะไร สวย
ไม่ต้องถ่ายรูปเดียวฮะ ใช่ไหม
สวยเออสวย นี่วิดีโอ สวยค่ะต้นสาระนะคะ
เจ็บ
นู่น สวย หอม หอมชื่นใจอ่ะ
งานก็ไอ้แมงมาตอมกันใหญ่
อ๋อ
เอ้ยเพิ่งจะเห็นนั่นในตั้งแต่มาอะไรนะพุทธมณฑลทุกทีไม่เคยเห็นมันบานเลย
เออบานสวย
แสดงว่าต้นนี้เพิ่งจะนั่น
สวยมาก
ก่อนหน้านั้นไม่เคยมี
สีออกส้มๆนะ
มันมีหลายสีนะ
อืม
แต่นี่ออกสี
นี่ค่ะต้น โอ้ยตัวอะไรกัด โอ้ยตัวอะไรกัด
ถ่ายให้สวยต้องถ่ายอย่างนี้นะคะ
เดินมาเดินมาเจอดอกสีเหลืองร่วงเต็มพื้น
ออกกำลังกายต่อ
สวยไหมดอกสีเหลือง
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
สวย เต็มพื้นเลย ทำไมมันหล่นมาแล้วเหมือนใน ทองอุไรเลย นะ พอร่วงมาแล้วเหมือนทองอุไรอ่ะ
อาหารมาสิ
เออทำไมมัน
หันมา
เธอถ่ายวิดีโออยู่ พอร่วงลงมาแล้วเหมือนทองอุไร เฉยเลย สวยมากๆเลย พอร่วงลงมาแล้วเหมือนทองอุไร ชื่อดอกอะไรนะ ชื่อดอกอะไรนะเนี่ย ฮะ เหลืองพันทิพย์เหรอ
ฮะ
เหลืองพันทิพย์เหรอ
ชมพูพันทิพย์
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อเหลืองพันทิพย์
ใช่เหรอ จำไม่ได้แล้ว แต่สวยแต่เอาไปปลูกที่บ้านต้นหนึ่งยังไม่โต บ้านที่ลำปาง สวยมาก เนี่ยกลุ่มเขาสวยสวย
เอากล้องนั้นถ่ายหน่อยสิ
ไม่ได้กลุ่มสีเหลืองอะสวยมากเลย โอ้ยมันย้อนแสง
เอากล้องนั้นถ่ายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันย้อนแสง เห็นไหม อ่ะ หนึ่งสองสามเอาโปรยลงไปด้วย
อีกรูปนึง เอาใหม่
เร็ว หนึ่งสอง สามโอเค เห็นตาเปล่าจะสวยมาก เหลืองนะคะ
ออกกำลังกายต่อ
สังเว
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
ชนียสถาน ตำบลปฐมเทศนา ให้ดูไปถ่ายตรงนี้
ออกกำลังกายต่อ หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
ถ่ายตรงนี้
ออกกำลังกายต่อ
โอ้ยนกเอี้ยง น่าเอาไปเลี้ยงอย่างนกเอี้ยง เอี้ยง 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 เอี้ยง
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
เอี้ยง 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 นกเอี้ยงเยอะเลย สวยตรงนี้ก็
ออกกำลังกายต่อ
สวย
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
นะ ตรงน้ำนี่ก็มีปลานะคะ ดูสะพานผุป่ะ มันจะเดินไปเลยพุ่ม ไม่เห็นมีปลาเลย ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะเดิน ไปเดินต่อ เดินเร็วๆหน่อยสิ จิ้มโทรศัพท์อย่างนั้นเดี๋ยวจะหกล้มนะ มาถึงครึ่งวงยัง ครึ่งวงแล้วมั้ง <laughs> เออสวนกับพี่เขาอยู่เมื่อกี้
ออกกำลังกายต่อ
สวนครั้งที่สอง
ขาวขาวมันจะ
เจอซากุระแล้วนะคะ ซากุระเมืองไทยนะคะหลายต้นเลยนู่นตรงโน้นต้น
เดินเข้าไปสิใกล้ๆ
ตรงโน้นต้นหนึ่ง
โอ้ยนี่ตรงนี้สีชมพูตรงนี้ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่
ตรงนี้ต้นหนึ่ง
อันนี้ขาวแต่นี่ชมพู
เดินเดินมาเจอซากุระ แต่สูงมากเลย
ออกกำลังกายต่อ
สูงเนาะ เออสวยอ่ะ
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
สวยมาก น้องสาวถ่าย มันชื่อดอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขามีชื่อปักอยู่ โอ้ยจำไม่ได้
ฮะ ทำไมมันเหมือนดอกอีฮุมอะไรนั่นที่คนอีสานกิน
อ๋อ รู้ละ
มันก็
แต่ว่าเป็นพันธุ์สีขาวที่เอาไปที่บ้านให้ป้าแขกปลูกแล้วป้าแขกไม่ปลูกอ่ะ
ที่ แล้วที่ป้าตุ๊กเอายอดมากินใช่ไหม
ไม่ซื้อน้องเอาเม็ดไปเฮือข่อยเพาะอ่ะเราข่อยมันเพาะอยู่ค่ะเดี๋ยวไปบานไปเพาะกันดีกว่าพี่
นี่ไง
น้องเอาไปแล้วนะเม็ด
มันเป็นใน
พี่
มันอยู่ในตระกูลเดียวกับไอ้ อะไรนะ ต้นคูณใช่ไหม
ดอกคูณนั่นแหละแต่คูณขาว
ต้นดอกคูณแต่เป็นสีขาวค่ะโอ้โหดู
แต่คูณขาว
นี่ย้อนแสงนะ ย้อนแสงนะคะ อุ้ยสวย
แต่มันเป็นคูณขาว
อ๋อสวยอ่ะ สวย โอ้ยสวย โอ้ดอก เออ สวยมาก
เดี๋ยวออกมาก่อนเขาถ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดินมาเกือบรอบแล้วนะคะ รอบวงกลม
ออกกำลังกายต่อ
รอบหนึ่งกี่กิโล ฮะ รอบ2 กิโล นี่ก็เราเดินมารอบนอก
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
รอบวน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 รอบ วนองค์พระนี่ค่ะ องค์พระ นี่องค์พระนะคะ นี่เมื่อกี้เราเดินวนรอบไปข้างหลัง เราเดินไปข้างหลังนู้นนู้นรอบมาข้างนี้ ไปต่อ น้องสาวไปโน่น
ออกกำลังกายต่อ
ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยสวย
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
มาถ่ายให้ ถ่ายรูปเขียวให้
เนี่ยถ่ายมุมนี้ได้องค์พระด้วย สวยไหม
จะถ่ายมุมนี้เหรอ
เห็นองค์พระอยู่ข้างหลัง
เข้าไปเข้าไป ถ่ายใกล้ๆองค์พระเป็น background
เออ อยู่ตรงมุมนี้มุมนี้เฉียงเฉียงเห็นองค์พระด้วย
ใช่แล้ว
โอ้สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือจะไปตั้งไหน
กลางข้างบงกลมเลย
อ๋ออันนั้นไปรอบบนห้อง
อ่ะ เออเออไปเถอะนี่จะถ่ายตรงนี้มันสวย โอ้ย งามแต้งามว่านะเจ้า งามแต้งามว่างามขนาด งามไหมคะ?